ดีแล้วกันนะครับที่ล่าสุดปล่อยออกมาแล้ว
ค่ะ สำหรับเรื่อง เอ็ม วี นะคะ ก็ตัวโมเองก็ยังไม่ได้เห็นค่ะ ก็ได้เห็น teaser เท่ากับพี่ ๆ ทุกคน แล้วก็ประชาชนทุกคน แล้วก็ อ่า เรื่อง เอ็ม วี เนี่ย เดี๋ยวรอให้ถึงเวลาที่ อ่า เขาเปิดตัว แล้วก็เดี๋ยวเรา เราชมพร้อมกันทีเดียว แล้วก็รับทราบรายละเอียดพร้อมกันทีเดียวดีกว่าค่ะ
จริงๆแล้วมันเหมือนมีภาพจากที่เราเคยผ่านมาแล้วมาอยู่ในด้วยเราทราบอยู่แล้วหรือเปล่า
เป็นในพิธีงานหมั้น
ขออนุญาตพร้อมกันทีเดียวในวันและเวลาที่เหมาะสมนะคะ ตอนนี้ก็ อ่า เรามีความรู้เท่ากันเลยค่ะ จริง ๆ
ตัดสินใจนานไหมคะถึงอนุญาตให้แบบใช้รูปหรือใช้ภาพที่ของเราที่ผ่านมา
ค่ะ ขอเป็นทีเดียวดีกว่าค่ะ <chuckles> ขอข้ามเป็นเรื่องอื่นก่อนค่ะ
ได้อันนี้เราเราได้ทราบก่อนตั้งแต่ก่อนหน้านี้ไหมคะว่าภาพเหล่านี้มันจะมีการมาใช้ใน
ขา เดี๋ยวขอทีเดียวนะคะ <chuckles>
ได้เห็นกระแสบ้างไหมคะ
ขอข้าม ขอข้ามเป็นเรื่องอื่นก่อนดีกว่าค่ะ
ได้เห็นกระแส
ค่ะ
feedback ไหมครับหลังจากที่ปล่อยออกมา
ขอข้ามก่อนค่ะ <laughs>
ตอนเราเห็นแล้วตกใจไหมครับ
ก็ขอข้ามเป็น <chuckles> เรื่องอื่นก่อนค่ะ ขออนุญาตค่ะ
งั้นเอาเรื่องแพทได้ไหมอ่ะ
ค่ะ ได้ทุกเรื่องค่ะ <chuckles>
<laughs> อ่ะแพทแพทออกมาบอกว่า เอ้ยเขายืนยันว่าสิ่งที่เราโพสต์เป็นเรื่องจริง ที่ที่หลายคนยืนยันว่า เอ้ย บอกว่าเป็นเกี่ยวกับโตโน่อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ก็สำหรับเรื่องน้องแพทนะคะ ที่ อ่า ได้ยินจากพี่ ทราบจากพี่ ๆ ว่า เขาได้ออกมายืนยันในสิ่งที่เราได้โพสต์ว่า มันเป็นเรื่องจริง ก็จริง ๆ แล้วอันนี้โมไม่ได้ฟังด้วยหูของโมเองอะนะคะ ยังไม่ได้อ่านข่าวน้องด้วยตัวเอง ก็ อ่า โมก็ อ่า ยังออกความเห็นอะไรตรงนั้นไม่ได้ แล้วก็ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตไปอ่านด้วยตัวเองก่อน แต่ว่า อ่า โมก็พูดได้ในเฉพาะสิ่งที่โม เป็นคนโพสต์อะนะคะว่า อ่า อย่างที่โมบอกว่า อย่างที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วในคราวที่แล้วอะค่ะ มันก็เป็นไปตามนั้น แล้วก็ อ่า ขออนุญาตที่จะไม่ต่อความยาวสาวความยืดสำหรับเรื่องนี้แล้วดีกว่าค่ะ เพราะว่าโมรู้สึกว่า อ่า โม วันนั้นมันเป็นความอัดอั้น มันเป็นความน้อยใจที่โมทนมาเป็นระยะเวลาเป็นปีอะนะคะ หลังจากเลิกรากันไป แล้วโมเงียบอยู่นานมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่ยอมรับว่ามันก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบเหมือนกัน แล้วก็ อ่า มันก็เป็นความอึดอัดอะค่ะ ก็เลย ก็เลยโพสต์ลงไป แต่ว่า อ่า ก็ ลบโพสต์ออกไปแล้ว แล้วก็คิดว่ามันก็ไม่ได้มีข้อดีกับใคร รวมถึงตัวโมเองด้วย มันก็ไม่ได้สร้างความ อ่า ประ ความ ความภูมิใจอะไรกับตัวโมเลย แล้วก็เรารู้สึกว่ามันควรจะพอแล้วดีกว่า ก็ขอโทษด้วยค่ะที่ทำอะไรแบบนั้นลงไปค่ะ
ได้พูดกับเขาเป็นยัง
ต่อไปต้อง
คืนกับฝ่ายชาย
ไม่เลยค่ะ ก็ เรารู้สึกว่า อืม นาน ๆ ทีที่เราจะระเบิดออกมา มันก็คงไม่แปลกสำหรับมมุ มนุษย์ทั่วไปอะนะคะ แล้วก็โมเงียบมานานแล้ว ถ้ามันจะมีหลุดออกไปบ้างเนี่ย คนคงเข้าใจได้ว่าโมเก็บอะไรไว้เยอะพอสมควร สิ่งที่โมโดนแล้วโมแบบรักษาตัวเองจนหาย อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้าเราคิดว่าโอเคแล้ว เราหายดีแล้ว แล้วก็ พอดีกว่า
ตอนนี้เหมือนเป็นผู้หญิงสองคนออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกันที่โมพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีการแฉหรือแบบประจานฝ่ายฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า
สำหรับ สำหรับสิ่งที่แพท เอ่อ อาจจะมีบางมุมที่เห็นด้วยอะนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ มันก็ มันก็เข้าใจได้นะคะ เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นคนสนิททั้งคู่ค่ะ เราอาจจะมีประสบการณ์ที่มันคล้ายกันบ้าง อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็เป็นไปได้ค่ะ มันก็ ถ้าสมมุติมันเป็นเรื่องจริงนะ มันก็ไม่แปลกอะค่ะ
ต่อไปเราต้องระวังบ้างไหมคะกับการโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไม่พาดพิงถึงเขาอีก
ค่ะ ก็ต่อไปนี้ก็คงไม่มีอีกต่อไปแล้วอะค่ะ เพราะว่ามัน พอคนเรามันได้ระเบิดออกมาทีหนึ่งเนี่ย มันแปลว่ามัน มันสุดจะทนแล้วจริง ๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือขอโทษทุกคนได้ แต่ไม่เคยขอโทษโมเลย อะไรแบบเนี้ย บางทีมันก็น้อยใจเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ มันก็ มันก็สุดแล้วอะค่ะ มันสุดแล้วจริง ๆ มันก็คงไม่ ไม่มีอะไรอีกต่อไปแล้วอะค่ะ
อย่างแพท
หลังจากนั้นได้มีการโทรไปคุยกับทางฝ่ายชายบ้างไหม
มี feedback
ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ
ไม่ได้มี feedback จากอีกฝั่ง
ไม่ค่ะ ๆ
ที่พี่โมแฮชแท็กว่าฉันคงต้องตอบเรื่องเธอไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ยเรายังยินดีที่จะตอบอยู่ไหมคะหลังจากนี้
ค่ะ สำหรับแฮชแท็กที่ อ่า บอกว่าจะต้องตอบคำถามไปตลอดชีวิต อันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงที่จะต้องยอมรับอะค่ะว่า มันมีผลกระทบ เพราะว่าเราเคยเป็นคนรักกัน เพราะว่าเราเคยใช้ชีวิตด้วยกัน เพราะฉะนั้นเวลาอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไร หรือเราทำอะไร มักจะต้องถามอีกฝ่ายด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วอะค่ะ ตัวโมเองโดนถาม ตัวเขาเองก็ต้องโดนถามไปตลอดชีวิตเหมือนกัน เหมือนคู่อื่น ๆ ที่ก็โดนกันมาตลอดเวลาอะค่ะ อันนี้มันก็เลี่ยงไม่ได้ ส่วนตัวโมเองก็ถามว่ายินดีที่จะตอบไหม อะไรตอบได้ก็ตอบค่ะ แต่ว่าถ้าอะไรที่โมไม่รู้เรื่องจริง ๆ อะไรแบบเนี้ย โมก็คงตอบไม่ได้ค่ะ
อย่างแพทเองเขาก็บอกว่า เอ่อโตโน่อะจะออกมา
<laughs>
โตโน่บอกว่าออกมาปกป้องเขาผ่านสื่อแต่จริงๆไม่เคยติดต่อเขาเลย มันเหมือนกรณีของแตงโมไหมอะว่าไม่เคยติดต่อโมเลยแต่ออกมาพูดผ่านสื่อเหมือนกันอะไรเงี้ย
ขอคำถามอีกทีค่ะ <chuckles> อย่าหลบข้างหลังสิคะ <chuckles>
ก็แพทบอกว่าโตโน่ไม่เคยออกปกป้องเขาเลย
อา ค่ะ
ถ้าเกิดแบบการเป็นตัวส่วนตัวแต่จะออกมาปกป้องผ่านสื่ออะของแตงโมคือจะกรณีเดียวกันไหม คือไม่พูดกับแตงโม
อ๋อ
แต่ไม่พูดกับสื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า ถ้าคำถามยาวมากขอทวนคำถามนะ คำถามคือ คำถามคือว่า อ่า อ่า
คำถามคือ
ปกป้อง
เออผ่านสื่อแต่ไม่
ผ่านสื่อ แต่ไม่ปกป้องส่วนตัวใช่ไหมคะ
ถูก
อ่า อันนี้มันค่อนข้างละเอียดอ่อนมากจน จนโมไม่ได้จำในรายละเอียดตรงนั้นแล้วอะค่ะ โม โมเองก็เห็นว่าบางเรื่อง เขาก็ปกป้องโมนะคะ แต่บางเรื่องก็ไม่นะคะ อันนี้โมไม่ ไม่ทราบเหมือนกันว่าน้องเขาโดนแบบไหน เพราะว่าโมก็ไม่ ไม่แน่ใจว่า ว่า เรื่องของน้องกับเรื่องของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไม่ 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 ไม่ได้รับทราบรายละเอียดทั้งหมด ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า ค่ะ แต่ว่าตัวโมเองเนี่ย ตัวโมเองเนี่ยไม่ว่าจะปกป้องผ่านสื่อหรือว่าปกป้องโดยส่วนตัว โมคิดว่ามันเท่า ๆกันค่ะ มันก็คือการปกป้องเหมือนกัน ในส่วนที่เขาปกป้องโมต้องขอบคุณเขาด้วย ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ค่ะ แต่ในส่วนที่ไม่ปกป้อง แล้วบางทีมันกระทบถึงจิตใจเราหนักมาก ๆ อันเนี้ยโมก็ขออนุญาตที่จะน้อยใจค่ะ
ตอนนี้ก็เหมือนว่าติ่งของแตง ติ่งของพี่โน่ถล่มทั้งแพทถล่มทั้งแตงโมตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
<chuckles> เอ่อ ใน ในคำถามที่ว่าติ่งของเขามาถล่มทั้งโมและแพท เอ่อ โม โมไม่ค่อยซีเรียสกับจุดนี้เท่าไรค่ะ เพราะว่าโมเข้าใจว่า อ่า การที่เรามีคนรักเนี่ย คนที่เขารักเราจะต้องปกป้องเราเหมือนกันทุก ๆ คนบนโลกใบนี้ เหมือนที่พ่อแม่เรารักและปกป้องเรา ไม่ว่าเราจะผิดหรือเราจะถูก ตรงเนี้ยโมเข้าใจค่ะ มันเป็นเรื่องของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขค่ะ ก็ปกป้องเป็นเรื่อง อ่า ธรรมชาติของการที่แฟนคลับจะมาถล่มฝ่ายอื่น ๆ แต่ว่า อ่า ยังไงก็ตามความจริงมันประจักษ์อยู่ในใจค่ะ เขาจะออกมาถล่มใครก็ตามความจริงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ความจริงก็ยังคงเป็นความจริงอยู่วันยังค่ำค่ะ
หลายๆคนก็มองว่าทำไมอ่ะพี่โมไม่ยอม กลับไปพูดถึงอดีตของเขา ตลอด
หลายคนมองว่าทำไมโมไม่หยุดสักที เพราะว่าผลกระทบมันยังส่งผลถึงโมตลอดเวลา หลาย ๆ เรื่องมันส่งกระทบ ส่ง ส่งผลกระทบถึงใจโม ถึงใจพ่อโมอยู่ตลอดเวลา โมก็เป็นคนหนึ่งที่มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันนะคะ ก็ อ่า ถึงบอกว่ามันเลยระเบิดขึ้นมาในบางวัน ซึ่ง ซึ่งปีกว่าแล้วค่ะ ที่โมเก็บ ทุกคนจะเห็นว่าโมเนี่ยไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยสักคำ ก็ อ่า ไม่ใช่ว่าไม่อยากหยุดนะคะ หยุดมานานแล้ว แล้วก็ไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรหรอก บางครั้งมันก็ มันก็ระเบิดอะค่ะ มันก็น้อยใจแล้วก็พลาดออกมาบ้าง ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ที่อาจจะทำให้บางคนผิดหวัง แล้วก็มีได้รับผลกระทบอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันจะไม่มีอีกแล้วค่ะ
แสดงว่าเราก็คาดหวังไว้ว่าหลังจากนี้ไปที่เราจะไม่กล่าวถึงอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว
ใช
เรื่องทุกอ่ย่างก็จะจบ
อ่า ในเรื่อง ว ว่าจะจบหรือไม่จบเนี่ย มัน มันไม่ได้อยู่ที่เราฝ่ายเดียวด้วย มันก็อยู่ที่ทางเขาทำอะไร แล้วมันจะส่งกระ ผลกระทบถึงเราไหม แต่ทางเราเนี่ยเลือกที่จะจบจากตัวเราเองได้ค่ะ
อยากจะฝาก
ก็คือ ก็คือจะไม่ ไม่ ไม่พูดถึงอีก
อยากจะฝากถึงเขาไหมคะว่า
ในกรณี
อย่าโยงกันอีกเลย อะไรเงี้ย
โมเคยฝากไปแล้ว โมขอฝาก อ ก็ไม่ ไม่ขอฝากแล้วดีกว่าค่ะ อ่า ก็ถ้าโต ๆ กันแล้ว ก็ฟังรอบเดียวก็น่าจะเข้าใจค่ะไม่ใช่แค่คนคนเดียวเตือนด้วย
โอ้ยถ้าสุดท้ายถ้า
คนอื่นก็เตือนไปแล้วด้วย หลายคนเตือนน่ะค่ะ
สุดท้ายถ้าเกิดยังมีเรื่องโยงมายังหาเราเรายังจะพูดอีกไหม
เราก็ยินดีตอบในส่วนที่ตอบได้นะคะ แต่ว่าคงไม่ตอบ คงไม่ตอบในส่วนที่เราไม่รู้ค่ะ เพราะอันนั้นมันก็เราไม่รู้จริง ๆ เราก็ไม่รู้จะตอบยังไงค่ะ
ส่วนข่าวของโมเองกับหมอเจี๊ยบลนาที่ว่ามีข่าวคู่จิ้นกันอะไรกันนะ
ก็ในส่วนของโมกับเจี๊ยบนะคะ อ่า โมขอพูดครั้งนี้ครั้งเดียว แล้วก็ขอ ขออนุญาตพี่ ๆ ที่จะไม่ตอบที่อื่นอีก แล้วก็วันอื่น ๆ อีก ขอให้จบภายในวันนี้วันเดียว ตัวโมเองจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่ ไม่ค่อยอยากจะออกมาพูดเรื่องนี้สักเท่าไร แต่ว่ามัน มัน มันมีคำถามค้างคาใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ โมขออนุญาตไม่ออกความคิดเห็นส่วนตัว แต่มะ โมอยากจะให้กลับไปฟังสิ่งที่เจี๊ยบพูด ลองหลับตาฟัง ใช้ใจฟัง ตั้งใจฟัง หนึ่ง รอบ สอง รอบ ในสิ่งที่เจี๊ยบได้พูด เรื่องราวทุกอย่างอยู่ในคำตอบของเจี๊ยบตั้งแต่ต้นจนจบแล้วค่ะ
งงไหมคะว่าอยู่ ๆ ข่าวนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
งงค่ะ
เออ
งงว่าข่าวมันออกมาได้ยังไง
เราอย่างเรากับหมอเจี๊ยบเองได้มีโอกาสพูดคุยอะไรกันบ้างไหมครับ
ได้ไปคุยกับพี่เจี๊ยบ
ก็เป็นอย่างที่เจี๊ยบพูดค่ะ ทุกอย่างตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องอยู่ในคำตอบของเจี๊ยบค่ะ ทุกคนถ้าวิเคราะห์ได้จากคำตอบของเจี๊ยบจะรู้ค่ะว่าเรื่องราวเป็นแบบไหน
จะมีโอกาสได้คุยกับเขาเป็นการส่วนตัวไหมครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างงี้
ก็เป็นไปตามที่เจี๊ยบบอกค่ะ
อืมคือโมกับเจี๊ยบมองในมุมเดียวกันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดจากอะไร
อ่า โมไม่ขอออกความเห็นส่วนตัวค่ะ โมอยากให้ทุกคนฟังเจี๊ยบเลยค่ะ
สถานะตอนนี้ของเจี๊ยบยืนยันว่าเป็นเพื่อนกัน
โอเคนะ
ก็ตามที่เจี๊ยบบอกเลยค่ะ ทุกคำพูดค่ะ
ทำไมพี่โมถึงแบบไม่ไม่ยืนยันด้วยตัวเอง
อ่า โมอยากให้ฟังเจี๊ยบแล้วกันค่ะ ฟังดี ๆ ค่ะ ฟังดี
โอเคนะ
ๆ ค่ะ
แย่งช่างแต่งหน้า
อ๋อ
กับน้อง ติชา
สำหรับเรื่องที่ อ่า โดนแย่งช่างแต่งหน้ากับน้องติช่า จริง ๆ แล้ว อ่า มันไม่ได้เป็นการแย่งกันนะคะ มันเป็นการ ติดต่อกันก่อนหลังมากกว่า คือ อ่า ทางผู้จัดการของน้องติช่าติดต่อช่างแต่งหน้าของโมไว้ก่อน ช่างประจำของโมอะนะคะ แล้วโมเนี่ยโทรไปช้ากว่า แล้วก็เลย โมก็เลยต้องแต่งหน้ากับช่างท่านอื่น ที่ ที่เราทั้งหมดก็รู้จักและคุ้นเคยกันดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ เท่านั้นเองก็ อ่า อืม โมไม่ได้โกรธ ไม่ได้ถือสาอะไรเลย เพราะโมก็เข้าใจว่าวันเนี้ยเป็นงานของน้อง เพราะฉะนั้น มันก็เป็นงานของน้อง เราก็อยากให้น้องออกมาดีที่สุดอะค่ะ ค่ะ